สวัสดีทุกคน ถ้ากำลังวางแผนเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ จังหวัดเลยเป็นหนึ่งจังหวัดที่พลาดไม่ได้เลย เพราะเลยมีทุกอย่างครบ ทั้งภูเขาสวยๆไปถึงประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่หาจากที่ไหนไม่ได้ วันนี้จะมาแนะนำ 10 สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตในจังหวัดเลย งั้นไปดูกันเลย อันดับแรกอุทยานแห่งชาติภูกระดึงใครชอบเดินป่าชมวิวสวย ที่นี่คือสวรรค์เลย เตรียมตัวปีนเขาสุดท้าทาย แต่รับรองว่าพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดเขาจะทำให้หายเหนื่อยแน่นอน ต่อมาคือเชียงคานเมืองริมน้ำสุดชิลแห่งนี้ เหมาะกับการพักผ่อนสบาย เดินเล่นตลาดถนนคนเดินชิมอาหารท้องถิ่น อร่อย และอย่าลืมไปตักบาตรตอนเช้าด้วยนะ บรรยากาศสงบน่าประทับใจมาก อันดับ 3 ภูทับเบิก รู้จักกันในนามทะเลหมอกภูเขาลูกนี้มีวิวสวยสนโดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ขึ้น แถมยังมีไร่กะหล่ำปลีสีเขียวสดใสให้ถ่ายรูปกันเพลินๆ อันดับ 4 ถ้ำเอราวัณถ้ำนี้ซ่อนตัวอยู่ในภูเขา มีหินงอกหินย้อยสวยงามอลังการ แถมยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ภายในถ้ำเพิ่มความขลังให้กับการผจญภัย อันดับ 5 วัดเนินมีวิปัสสนาวัดสวยๆที่สร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลัง ตั้งอยู่บนเนินเขาทำให้เห็นวิวสวยรอบผาเป็นสถานที่สงบเหมาะกับการซึมซับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ มาถึงครึ่งทางแล้ว อันดับ 6 อุทยานแห่งชาติภูเรือขึ้นชื่อเรื่องอากาศเย็นสบายและสวนดอกไม้สวย เป็นสวรรค์ของคนรักธรรมชาติ แถมยังมีเส้นทางเดินป่าให้สำรวจอีกเพียบ อันดับ 7 แก่งคุดคู้สถานที่ที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติริมแม่น้ำโขง มีเกาะแก่งและโขดหินสวย เหมาะกับการนั่งเรือเที่ยว หรือแค่พักผ่อนริมน้ำชิลๆอันดับ 8 อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงเช่าแพไม้ไผ่ล่องไปรอบทะเลสาบอันเงียบสงบเหมาะกับการปิกนิกและใช้เวลาเงียบท่ามกลางธรรมชาติ อันดับ 9 อำเภอด่านซ้าย ที่นี้ขึ้นชื่อเรื่องงานบุญผีตาโขน เป็นแหล่งรวมประเพณีและวัฒนธรรม ถ้าโชคดีมาเที่ยวช่วงงานบุญ จะได้เห็นขบวนแห่สุดอลังการ และการแสดงพื้นบ้านสุดท้าย อันดับ 10 พระธาตุศรีสองรักเจดีย์โบราณแห่งนี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพระหว่างไทยกับลาว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และพลาดไม่ได้สำหรับคนชอบประวัติศาสตร์ครบแล้ว 10 สถานที่ท่องเที่ยวสุดเจ๋งในจังหวัดเลย เก็บกระเป๋าแล้วเตรียมตัวไปผจญภัยกันเลย ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องเพื่อดูเคล็ดลับท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า